รบเร็วรุกแรงเริ่มด้วยการทุบ
พปชร
พรรค พปชร
แหลกเลยอะตอนเนี้ย
ชก 29 สสจาก 40 แต่ในความเป็นจริงนะ
ค่ะ มา
สักพักเนี่ย
ที่เหลือก็จะไม่เหลือ
ไอ้ที่เหลือ 11มันจะมาหมดแหละ
หมายถึงก็จะไม่เหลือเลยอยู่กับลุงเลยเหรอ
คืออย่างนี้ในพรรคพปชรเนี่ยถ้าเราแบ่งเป็น2กลุ่มวันนี้นะแค่วันนี้นะ
ค่ะ วันนี้เห็น2กลุ่ม
กลุ่มใหญ่ไปกับธรรมนัส
เมื่อวานก็ชัด
29
ไปละ
เสียงข้างน้อยที่เหลืออยู่ 11ที่เหลืออยู่
11ค่ะ
11อยู่กับลุงอยู่กับบ้านป่า
ค่ะ
เราพูดกันแค่วันนี้ ไม่ได้ว่า แต่ทำได้เลยว่าวันพรุ่งนี้อีก11ก็ยังจะไม่เหลืออยู่กับลุง แต่คราวนี้11ทำไมเขาไม่แสดงจุดยืนมาร่วม มายืนอยู่ข้างๆธรรมนัส หลายกลุ่มทีเดียวยกตัวอย่างเช่นสระแก้ว
ค่ะทำไมคะ
เทียนทอง
ลำบากใจเหรอคะ
ขวัญเรือนตรีนุชคุณต้องเข้าใจนะ
ค่ะ
สระแก้วเนี่ยเลือกตั้งสมัยหน้าเขาไม่อยู่กับลุงหรอกเขาก็รู้
ค่ะ
วันนี้ทนอยู่กับลุงเพื่อชดใช้หนี้น้ำใจ
ที่ผ่านมานะ
เพื่อชดใช้หนี้น้ำใจ
ได้บำเหน็จอะไรไป
วันนี้แม้ใจจะไปแล้วนะ แต่จะให้สระแก้วไปเป็นลูกซุ้มของผู้กองเขาก็ทำใจไม่ได้
ลำบากใจอะ
มันลำบากใจ
ลำบากใจหลายอย่าง
คือไม่อยู่กับลุงแต่จะให้ไปยืนอยู่ข้างๆผู้กอง
ก็ลำบากใจ
ถูกนับเป็นหนึ่งในซุ้มผู้กองเขาลำบากใจแต่ใจเขาไปแล้วล่ะ
ค่ะ ไปกับใครล่ะ
โน่นไง
<laughs> โน่นอ่ะ
โอเค
มีอีกไหมกลุ่มไหนอีกไหมมีกลุ่มไหนอีกไหม
เอา โอเคเราจะเริ่มถอดรหัสกันทีละพรรคก่อนเราจะไปกันที่
ค่ะ
พรรคพปชร
ก็พรรคลุงป้อมเนี่ยแหละพลังประชารัฐ
เราก็รู้ใช่ไหมครับว่า
โอ้โห 2-3 วันนี้เขาปะชะดะ
ผู้กองธรรมนัสกับลุงป้อมเนี่ยเขาซัดกันแรงมาก
ใช่โอ้โห
คือถ้าจะย้อนความก็เสียเวลา
ค่ะ
เอาเป็นว่า คู่นี้เขาแม่
บทจะรักก็รักกันหวานชื่นนะพอบทจะทิ่มแทงกันก็น่ากลัวเหลือเกิน
น่ากลัว
ใช่น่ากลัวมากไม่น่าว่าจะมาถึงจุดๆนี้
เมื่อวานสนุกเมื่อวาน
ใช่
ฟังมาว่าลุงป้อมพยายามต่อสายด้วยตัวเอง
ค่ะ
ต่อสายไปหาผู้กองธรรมนัส
แล้วเป็นไงไม่รับ
บล็อกเบอร์ ลุงป้อม
โอ้แรงนะถ้าบล็อกเบอร์นี่ถึงขั้นบล็อกนี่แรงมากนะ
ในเวลาต่อมา ลุงป้อมก็ให้เสโย
ต่อสาย
ต่อสาย บล็อกเบอร์เสโย
สองละ
สุดท้ายปลายทางทำอย่างไรทราบไหมครับ
ทำไมคะ
ต้องส่งไพบูลย์นิติตะวันวิ่งเข้าไปขอ
ส่งใคร
หย่าศึกกับผู้กองธรรมนัสที่กระทรวงเกษตรประมาณสักบ่ายโมงกว่าๆเมื่อวาน
หมายถึง ใช่ค่ะบ่ายโมงกว่าๆ
ถูกไหมถูกไหม
ถูกต้องบ่าย 2:10ก็เดินลงมาละ
โทรไป ก็บล็อกเบอร์
โอ้แรงนะ
ส่งไลน์ก็ไม่อ่าน
ค่ะ
เปลี่ยนหน้าเวียนคนต่อสายเข้าไปก็ไม่ได้ผล
ก็ไม่ได้ผล เจอบล็อกอีก
สุดท้ายต้องส่งไพบูลย์นิติตะวันตากหน้าบุกไปที่กระทรวงเกษตร
ต้องไปด้วยตัวเองอะ
ขอเข้าไปคุยขอเข้าไปเคลียร์กับผู้กองในฐานะตัวแทนของลุงป้อม
แต่เขาได้คุยใช่ไหมอืม
20 นาที
ค่ะ
ท่ามกลางฝูงชนเยอะแยะ
<laughs> มองหน้ากันยังไงอะ
เล่นกับผู้กองเล่นกับผู้กอง
นี่ มองหน้ากันยังไงเนี่ย
เล่นกับผู้กองเล่นกับผู้กอง
ขอเจอเดี่ยวผู้กองไม่ให้ใช่ไหมอืม
เล่นกับผู้กอง กระเจิดกระเจิง สุดท้ายมันก็ต้องเอ็นเกม ทีนี้เอาละครับ อะไรทำให้ผู้กองมั่นใจและกล้า เล่นเกมแตกหักกับบ้านป่า
อืม
ไปฟังเสียงคำให้สัมภาษณ์ของคุณทักษิณดังต่อไปนี้ครับ
เชิญค่ะ
ตอนนี้แตกออกเป็นสองฝ่ายมองว่าตอนนี้แตกเป็นสองฝ่ายระหว่างพลเอกประวิตรกับร้อยเอกธรรมนัสมองว่าส่วนไหนฝ่ายไหนเหมาะสมที่จะมาร่วมรัฐบาลร่วมทำงานกับทางรัฐบาลคุณอุ๊งอิ๊งนะคะ
ก็ ฝ่ายที่ ทุ่มเท ให้กับ รัฐบาลมาตลอดก็น่าจะเป็นฝ่ายที่ถูกต้อง
สรุปแล้วพลเอกประวิตรไม่ได้โทรหาท่านใช่ไหมคะ
นะครับ ไม่ได้โทรครับ
อ้าวแล้วเขาบอกว่าเหมือนเขาเคลียร์ใจไปแล้วคือยังไงเขามโนไปเองหรือเปล่า
ไม่ทราบคนอาจจะมีคนรอบข้างท่านบอกเล่าให้ฟังมั้งท่านแต่ไม่มี
แต่ยืนยันไหมคะว่าเห็นมีคนบอกว่าจะไม่ให้มีตระกูลวงษ์สุวรรณในรัฐบาลคุณอุ๊งอิ๊งนี่จริงไหมคะ
อันนี้ต้องแล้วแต่กรรมการผมไม่ได้เกี่ยวข้อง
แต่ท่านไม่ได้
ผมเป็นคนที่เดินผ่านไปผ่านมาได้ยินเฉยๆ
ท่านครับการเข้ามาควรมาทั้งพรรคไหมครับ
จะร้องเพลงของอัศนีวสันต์ <laughs> ถ้าจะมาต้องมาทั้งตัว
ท่านบอกว่าคนที่จะมาร่วมรัฐบาลก็คือคนที่ช่วยงานรัฐบาลมาตลอดแต่ว่าพลเอกประวิตรการโหวตคุณอุ๊งอิ๊งเมื่อที่ผ่านมาก็ไม่ได้มาร่วมโหวตเลยควรที่จะเข้ามาด้วยไหมคะ
นั่นสิ ลองถามท่านดูสิแล้วกันว่าทำไมไม่มาโหวตเนาะ
นั่นสิ ก็ลองถามท่านดูทำไมถึงไม่มาโหวตวันโหวตอุ๊งอิ๊งเป็นนายก
อืม เออติดงาน <laughs>
นะ <laughs> ชัดเจนเนี่ยนะครับว่า สงครามในพปชร.ที่แบ่งเป็นสองฝ่าย พรรคเพื่อไทยเลือกใคร
จริงๆคำตอบชัดนะ
ตอบชัดมาก
ชัดมากไม่ต้องแบบให้พูดชัดมากกว่านี้นี่ถือว่าชัดที่สุดแล้วค่ะ
ดังนั้นพาดหัวข่าวของเรา น่าจะไม่ผิดปิดเกม
ค่ะ
บ้านป่า
End game
ปิดเกมบ้านป่า
ปิดบ้านด้วยไหมแล้วปิดบ้านด้วยไหม
ปิดบ้านถามใจลุงป้อมพอแล้วหรือยัง
ค่ะ
รู้ตัวไหมว่าเกมเนี่ยมันโอเวอร์แล้ว
ค่ะเดี๋ยวฝากนักข่าวไปถามเนาะ
ได้ แต่ครั้งนี้แกไม่รับสายใครแล้วล่ะ
อ้าวแต่วันนั้นเห็นโอ้โหให้คนนู้นคนนี้โทรนะ